เข้าสู่ฐานแล้วนะครับสำหรับนครหนองไฮ มาในแบบหางเข่าเลยนะครับผม บอกดี ขอคนนี้ พี่เลี้ยง บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ ผลงานสิเป็นจังไหนสำหรับนครหนองไฮนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับโปรดติดตาม นครหนองไฮ มุดตั้งแต่ออกจากฐานเลยนะครับผมนครหนองไฮนะครับ เอ้ยนะครับรับโตสุดยอด ลำโตสุดยอดนะครับที่นี่เลย ล่างไป ล่างไป คอยเหยียดออกไหลออกลูกเออ ได้จังหวะได้เวลา วางหางเอ๊ะนะครับ
แน่นอน มากๆ
ฮะ
นี่นี่อย่างเดียวนะพี่น้อง
รอฟังเวลาสุดท้ายนะครับผมสำหรับทีมงานนครหนองไฮ นะครับทีมงานกรรมการนะครับกำลังจ้อง เบื้องหางบังไฟของนครหนองไฮอยู่นะครับผม นะครับตามที่รอดบอกนะครับผม สามร้อยสี่สิบผ่านไปนะครับบ่ใช่ปัญหาสำหรับเลขหมวกนะครับผม
เป็นกันจำกันให้แน่น
สำหรับทีมงานนะครับชื่นมื่นน้ำเพลินนะครับผม รอฟังเวลาสุดท้ายกับกรรมการนะครับ
เป็นประตูประครับ ลดรับตามเลยนะ ไป
ตึงนะครับ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบนะครับสำหรับทีมงานนครหนองไฮ